หมดแล้ว เนี่ย ตีดีกว่าเดิมนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ทำคลิปสไตล์ Vlog กันหน่อยนะครับหลายคนถามทำไมนะเจมส์ชอบใส่หมวก ก็ดูดิ ผมแม่งยุ่งเหยิงขนาดเนี้ยไม่ได้ตัดเกือบสามเดือนแล้วก็อ่ะวันนี้จะไปตัดผมแล้วก็ไปลอง Z เอ้ยตัวใหม่ด้วยก็จะตัดทรงอะไรดีเนี่ยดู โคตรยาวครับตั้งแต่โควิดก่อนโควิดด้วยก็ไม่ได้ตัดกันยาวๆเลยเอาไว้นะเจมส์ติดใส่หมวกหมวกฟางบอกเฮ้ยนะเจมส์ชอบลูฟี่เหรออันนั้นก็ส่วนหนึ่งนะครับแต่ส่วนหนึ่งก็คือนะผมเรายาวเราก็เลยต้องใส่หมวกปิดไว้มันจัดทรงอะไรไม่ได้เนี่ย เนี่ยจะปัดไปไหนก็ไม่ได้ นะ อ่ะเดี๋ยวก็ไปดูกัน ว่าจะออกมาแนวไหนตากล้องไว้ดิวันนี้เรามีส่ง Z เอ้ยให้ เอฟ ซี ด้วยไปรีบไป ครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราต้องรีบกลับเวลาเพื่อ ไปส่งของด้วย เดี๋ยวถอยรถแป๊บปกติไม่ค่อยถ่ายแนว Vlog อย่างนี้นะ ก็มี เอฟ ซี ขอมาถ่าย Vlog นะเจมส์หน่อยครับหนึ่งวันนะเจมส์ทำอะไร ถ้าเอาก็จริงๆผมก็นอนแทบทั้งวัน <laughs> ตัดคลิปกลางคืนครับกลางวันเราไม่ค่อยทำงานกันเพราะมันร้อนก็ครับท่านผู้ชมไปเรารีบไปเรามีส่งของด้วยใช่ไหมนะกล้อง
ใช่ครับ
ก็ดูอ่ะข้างหน้ามืดตึบเลยฝนครึ้มมากเลย เราจะไปหัดตี Skipping ด้วย Z เอ๋ยอีกตัวหนึ่งเป็น Z เอ๋ย two-tone นะครับซึ่งก็มีกระแสเข้ามาว่าเฮ้ยดราม่า Z เอ๋ย Z เอ๋ยปลอม Z เอ๋ยแท้ Z เอ๋ยดั้งเดิม Z เอ๋ย original นะครับซึ่งเราเป็นคนขาย คือพูดยังไงเราเป็นแค่ร้านค้าที่รับของมาขายเราไม่ขอไปมีปัญหาณส่วนนั้นนะครับเราจะมาอธิบายให้ฟังว่าไอ้ Z เอ๋ยทั้งสองแบบเนี่ยมันต่างกันยังไงแล้วมันตี Skipping ได้ไหมนะครับซึ่งตัวเก่าเรารู้อยู่แล้วมันตีได้วันนี้ผมจะลองเอาตัว two-tone มาลองทดสอบใช้ดูนะครับเพราะเราก็สั่งมาขายที่ร้านเหมือนกัน นะครับอ่ะเดี๋ยวก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวแวะส่งของตัดผมแล้วก็ไป อะไรนะ
ไปตี Skipping
ไปตี Skipping ถ้าฝนไม่ตกนะครับถ้าฝนตกก็ อี พี หน้าเพราะช่วงนี้ รอฝนนะครับอยากให้ฝนตกหนักๆแรงๆให้น้ำท่วมลพบุรีไปเลยเพื่อที่เราจะได้มีหมายทำคลิป เออซึ่งวันนี้นะเจมก็มาแบบสดๆเลยอาบน้ำเสร็จก็มาเลยนะครับเพราะเรารู้ว่าเราต้องคันกับการตัดผมนะครับ ก็เลยไม่ต้องแต่งตัวเวอร์เวิร์น ดูข้างหน้าครับตากล้องเห็นไหมครับว่าข้างถนนเนี่ยเปียก แต่บ้านเราไม่เห็นตกว่ะ
ใช่
เฮ้ยสิบหกยี่สิบแล้วไปรษณีย์ปิดสี่โมงครึ่งนะครับท่านผู้ชมเอ้าเดี๋ยวขอรีบขับรถเพื่อไปส่งของให้ท่าน เอฟ ซี ผู้น่ารักก่อนนะครับของคอมเมนต์แรกแจกเหยื่อนะครับ ก็ได้ปลายางหนอนยางว่าไปนะครับเพียงแค่ท่านคอมเมนต์แรกเท่านั้นท่านก็ได้แล้วอะไรยังง่ายป่านนี้ใช่ไหมตากล้อง
ใช่ครับ
โอ้โห อยากได้ของฟรีอ่ะก็ต้องมาให้ไวดูช่องเราให้ไวนะครับแล้วก็กด sub กดไลค์เบ้นให้กำลังใจเราด้วยเราถึงแจกนะครับต่อจากนี้อีกสิบเก้าคลิปสิบเก้าหรือสิบแปดวะ ไม่รู้อ่ะอันไหนจะตัดเสร็จก่อนกันอ่ะอีกสิบกว่าคลิปเนี่ยมันจะ เราจะแจกแจกแจกกับหนอนยางนี้นะครับ อะไรวะเนี่ยแต่กล้อง เฮ้ยดูหน้าดิอ่านะครับฝนเริ่มตกแล้วท่านผู้ชมเราจะได้ Skipping กันไหมล่ะ เฮ้ยตัดผมก็ตัดเป็นชั่วโมงเนาะ
ใช่ครับ
ก็อาจจะแบบเออเล่าแบตมาก้อนเดียวตะกล้องแบตมาเผื่อไหมเนี่ย
ไม่ได้เอามา
อ้าว ทำไมเป็นคนอย่างนี้นี่ตะกล้องโอ้โห ไม่เจียมพร้อมเลยคุณอะ โคกสำโรงฝนเริ่มตกแล้วอยากให้มีน้ำครับเพราะพวกเราหมดหมายทำคลิปกันแล้วจริงๆครับท่านผู้ชมนะ หมดแล้วจริงๆหมดไม่เหลือแล้ว ช่วงนี้คลิปตกปลาเข้าใจเราหน่อยหายากจริงเน้นเป็นคลิปรีวิวสินค้าไปดีกว่า
หยุดแล้วหรือลูกพี่เอ๋ย
เอา ตกนี่ตดยังไม่นานไหนเหม็นเลยอยู่แล้วเนี่ยครับมันเนี่ยมันมืดครึ้มอยู่เงี้ยเฮ้ยแล้วเราจะได้ Skipping กันหรอวะ
ถ้าถ้าหยุดก็น่าจะได้
เฮ้ยแต่เราตัดผมเป็นชั่วโมงอยู่แล้ว น่าจะหยุดแหละครับ
ใช่
ผมอยากทำให้พวกคุณดูอ่ะเพราะว่ามันกระแสมันมาเรื่อง Z เอ้ยทั้งสองสีเนี่ยผมก็เลยอยากมาอธิบาย ในนามของร้านค้านะครับไม่ใช่ในนามของผู้ผลิตนะครับผมอยากอธิบายในแนวนี้มากกว่าเพราะว่า ก็คือผมมีทั้งสองแบบทั้ง Z เอ้ย Original แล้วก็ Z เอ้ยที่เป็น two-tone นะครับซึ่งจะไปว่าค่ายนู้นปลอมค่ายนี้ปลอมเรามันส่งผลกระทบถึงร้านค้าที่รับของมาแล้วอันนี้ถูกปะ ดังนั้นเราก็จะมาลองให้ดูเหมือนกันไอ้ two-tone เนี่ยมันต่างกันยังไงวัดกันไม้ต่อไม้ไปเลยนะครับจะได้เข้าใจกันว่ามันเป็นยังไงมันต่างกันยังไงนะผลิตไทยผลิตนอกนะครับอ่ะ เดี๋ยวตากล้องลงไปส่งของให้นะเจมหน่อยนะครับมีของ เอฟ ซี นะของเป็นแรกแจกเหยื่อ นี่นะครับเราเวลาเข้าสถานที่ก็ใส่แมสครับปกป้อง ป้องกันตัวนะส่งให้ท่าน เอฟ ซี นะมึงเหมือนโจรเลยไอเวนหมวกซาโบะนี่มึงใส่ซะเหมือนแบบ เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้อ่ะรีบไปเร็ว ก็รีบมาครับฟ้าครึ้มมากฝนตก อืมช่วงนี้วันหยุดเยอะครับวันที่ผมอัดนี่เพิ่งวันที่เท่าไหร่วะ เมื่อวานวันมาฆบูชา วันนี้ก็ รีบมาโหสภาพปากซิด เป็น vlog แล้วกันวันนี้เป็น vlog ด้วยเพื่อให้คลิปมันยาวนะครับเพราะเราก็ไม่รู้จะไปตกปลาที่ไหนอ่ะ ท่านผู้ชมมีหมายก็ชวนนะเจมหน่อยนะแถวแถวลพบุรีอ่ะอืมเพราะช่วงนี้ก็เคอร์ฟิวโควิดไปไหนนอกไกลจังหวัดไม่ได้นะครับ เราก็น่าเสียดายกับการที่เราสูญเสียคอนเทนต์ไป ไปเดี๋ยวเจอกันร้านตัดผม ครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ ร้านตัดผมมีคิวอยู่ ผมไม่อยากไปนั่งห้องแอร์ครับกลัวโควิดก็เลยนี่ เข้าวัดเข้าวาครับ มาให้อาหารปลาเสียบ้างเหมือนผมมากับโจรนะครับดูมัน นี่นะครับ
เฮ้ยปลาดุกเฮ้ยทำไมมันวิ่งใหญ่อย่างนี้
เฮ้ย อุ้ย ตกใจ นี่คือปลาดุกที่เราจะเอาไปตกปลาช่อนเอ้ยปลาชะโดกันนะครับ
เอาตะเพียนชนผมเลยมา
โอ้ตะเพียนเพียบเลย
อุ้ยน่ากลัวปลาปลาดุก
ปลาดุกไม่ต่ำสองครับ เรียบร้อยปลาเล่นโง่ไปอยู่ตรงนู้นแล้วนะครับอดกินโอ้ท่านผู้ชมนู่นฟ้าร้อง ฟ้าร้องฟ้าร้องปั๊บปั๊บใส่หมวกแก๊ปแล้วมาเริ่มกูดกับเฮ้ทำบุญแล้วแต่ได้หนอจะได้เริ่มหอแล้วกับน้องกวยจับเฮ้อารมณ์ดีจริงๆไม่ได้ตัด นี่เดี๋ยวพี่ให้ดูให้อาหารยังไงให้โลกจำดูนะครับนี่คือการเสกคาถานะครับท่านผู้ชมครับผมไม่มั่นใจเลยไม่มีหมวกเอานี่มึงเหมือนโจรกันไป เพราะว่า ผมจะเป็นซาโบะนะครับนี่คือการเสกอาหารให้หายไปนะครับจากกระแป๋งนะครับจากมือเรานะแล้วก็เสกดิโอ้สมกะโตยแล้วกะโตยแล้วมากะเต โอสมกะโตยแล้วกะโตยแล้วกะเต โอมเซเซ นับหนึ่งถึงสามครับหนึ่งสอง
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า ใหญ่ถึงไม่
ทำอะไรเนี่ยเดี๋ยว ทำอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันคืออะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว คุณรู้ไหมมันทำมาจากขี้ไก่เนี่ยโอ้โหสกปรกอะตากล้อง แล้วคุณก็ต้องขึ้นรถผมอะ ดูดิโอ้โหไม่ใช่คนดีจริงๆเลยตากล้องอะ อาหารเม็ดเนี่ยมันทำมาจากขี้ไก่ทำไมคุณไม่เตรียมพร้อมว่าดูท่านผู้ชมเจอคนแบบนี้ในสังคมแบบนี้เนาะ ผิดหวังอะโอ้โหฟ้าแลบ เจ้าปลาน้อย บริหารประเทศให้ดีๆไม่ต้องซื้อมากนะครับรถถังรถถึงเนี่ย ไอ อะไรที่จำเป็นก็ดูแลก่อนนะครับภาครัฐนะครับไอเจ้าปลาดุก หมดแล้วโอ้ อิ่มบุญเหลือเกิน ให้เสร็จฝนตกเลยดู จริงเว้ย แหมเห็นไหมฟ้ายังบอกเฮ้ยไอเจมทำบุญนั่งเป็นคนดีเออคนดีชิบหายเลย ไปท่านผู้ชมลุยฝนไปกล้องจะพังไหมเนี่ย เราก็ตัดผมเสร็จแล้ว แต่ผลที่ตามมาก็คือ ฝนไม่หยุดครับ
นี่ต้องจุดเลย
ฝนไม่หยุดมืดแล้ว แล้วเราก็จะได้ทำคลิปไหมเนี่ย เนี่ยเอา Z เอ้ยมาจะ Skipping ให้ดูสักหน่อย อ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ่ายต่อโคตรยูทูบเบอร์เลยเป็นไง เราต้องรับผิดชอบงานที่ทำครับ เพราะว่าช่วงนี้ต้องอัดแบบไลฟ์สไตล์ อัดให้มันดูคลิปยาวๆ เฮ้ยวันๆเราทำอะไรกันบ้างใช่ไหม
เออ
ดูดูสภาพตากล้องดิ เป็นไงกูนึกว่าโจรใต้ไอ้ชิบหาย อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัดต่อนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามดูถึงตอนนี้นะครับ ก็พามาตัดผมให้ดูหล่อปะ อืมหล่อ รอเลยช่วงนี้ก็จะไม่ใส่ไม่ใส่หมวกละ โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้ Skipping ให้ดู ขอไปวันนี้ไม่ทันไป ครับผมเราก็มาพูดกันเรื่อง Z เอ้ยนะครับ ตัวดำนี้คือ Z เอ้ยรุ่นเก่านะครับ เป็นสีล้วนนะครับ ก็คือจะมีสีเดียว ข้อสังเกตของสีเดียวนะครับ นี่คือมันจะยืดได้ ซึ่งตัวนี้ผมขอเรียกว่ามันเป็น Z เอ้ยที่ผลิตต่างประเทศแล้วกัน นะ สิ่งที่แตกต่างก็คือมันจะทำจากโพลิเมอร์ที่ยืดหยุ่นได้เยอะ แล้วก็ลอยน้ำลอยน้ำนะครับ เกี่ยวเบ็ดก็ลอยน้ำนะ ก็ Z เอ้ยตัวนี้จะมีช่องหนีบเบ็ดให้นะครับและจะตัวอ้วนกว่านะครับ ข้อเสียของมันก็คือจะไม่สามารถเก็บรวมกับหนอนยางตัวอื่นได้ มันจะละลายนะครับ จะเก็บได้รวมเฉพาะกับหนอนยางที่เป็นโพลิเมอร์เหมือนกัน หรืออะไรที่มันแบบยืดๆได้ขนาดนี้นะครับ แต่สำหรับตัวนี้ถามว่าตี Skipping ได้ไหมมันเป็นรุ่นแรกที่เราขายกัน ซึ่งมันตีได้อยู่แล้ว อ่ะ เดี๋ยวกล้องลองแพงไปครับ เนี่ยนะครับ ซึ่งมันก็ตีได้อยู่แล้ว ขอผมขอใช้คำจำกัดความว่าสำหรับเจ้า Z เอ้ยผลิตนอกนะครับ เนี่ย เท่ไหม เรียกว่า Z เอ้ยนำ นำเข้าดีกว่านะครับ ตีได้ ง่ายๆครับผม ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ยอดฮิตแต่เจ้า Z เอ้ยตัวนี้ค่อนข้างจะมีของน้อยกว่าอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็ตีได้นะอ่ะสำหรับการตีแบบ pitching skipping นะครับ มันก็ตีได้นะ แต่ก็ คือน้าปุ้ยเนี่ยเขาโฆษณาไว้ดีอยู่แล้วนะครับสำหรับการตี skipping ในท่าต่างๆ แล้วทีเนี้ยมันมีรุ่นใหม่ผลิตออกมา เป็น Z เอ้ยที่ว่ามี two-tone ในตัวเดียวเอ้ยแล้วทีเนี้ยมันเกิดข้อแตกต่างว่าเอ้ยอันไหนของจริงของปลอมนะครับ อันไหนของแท้อย่างเงี้ย มันเป็นคำถามที่ผมก็โดนถามเพราะผมเป็นหนึ่งร้านค้าที่รับ Z เอ้ยมาขายนั่นเอง ซึ่งเราก็ต้องมาทำคลิปอธิบายกันนะครับ อ่ะทั้งสองตัวต่างกันยังไง ตัวเก่าเราพูดไปแล้วสีเดียวนะครับ เป็นโพลิเมอร์ลอยน้ำยืดได้ห้ามเก็บกับหนอนชนิดอื่นที่ไม่ใช่โพลิเมอร์อ่ะตัวใหม่มาครับสำหรับ อันนี้ผมขอเรียกมันว่า Z เอ้ย Made in Thailand แล้วกัน เป็น Z เอ้ยที่ถูกคนไทยปรับปรุงขึ้นนะครับ ผลิตในไทยนะครับ ซึ่งต่างกับตัวนั้นมันเป็น Z เอ้ยนำเข้า ตัวนี้นะ ยางจะยืดไม่เท่า พี วี ซี เหลวของบ้านเราก็เหมือนแบบงานในส่วนของหนอนยางทั่วไปที่เราใช้บ้านเรานะครับ แล้วก็จะมีไม่มีร่องหนีบเบ็ดละเนี่ยนะครับ ไม่มีร่องหนีบเบ็ดเราต้องแนบเองนะครับ แล้วผมสังเกตเหมือนแบบเขาโครงเขาจะเรียวลงหน่อยนะครับ เรียวลงหน่อย และที่สำคัญมีสองสีนะครับ อีกโจทย์หนึ่งก็คือเวลาเกี่ยวเบ็ดมันจมน้ำครับ นี่นะครับ เวลาเกี่ยวเบ็ดมันจมน้ำจมนะครับ แต่ เวลาไม่มีตัวเบ็ดมันลอยครับอ่ะขอตัวไม่มีเบ็ดตัว นี่ครับ ลอยขึ้นมาครับ ซึ่งถ้ามีตัวเบ็ดจม จมหายไปเลย นะครับ นี่ก็เป็นข้อดีในการแบบเวลาเหยื่อขาดอย่างเงี้ย ก็ทำให้เก็บเหยื่อได้นั่นเองนะครับ เวลาเหยื่อหลุดจากเบ็ดอะไรอย่างเงี้ยก็ เก็บเหยื่อได้นะครับ กู้เหยื่อได้อ่ะมาส่วนในงานของ skipping เนี่ย ในการที่ผมบอกว่าเฮ้ยมันจมเนี่ย ผมรู้สึกได้เลยว่าเหยื่อเนี่ยมันหนักขึ้นอ่ะเดี๋ยวเราลอง skipping มุมเดิม ต้องขออภัยแสงจะหมดละ นี่ครับเนี่ยผมรู้สึกมัน skipping ง่ายกว่าเดิมนะด้วยความที่ว่าเหยื่อหนักขึ้น ตาลอง เนี่ยครับ เฮ้ยมันมันก็ตีได้เหมือนกันในรุ่นใหม่เพียงแค่ว่ายางยางมันยืดได้ไม่เท่านะครับ เนี่ยครับ สวยไหม ซึ่งหลายคนบอกเฮ้ยมีของแท้ของปลอมไม่ใช่นะครับผมขอให้คำจำกัดความมันว่า Z เอ้ย Thailand กับ Z เอ้ยนำเข้าแล้วกันเรียกอย่างนี้ดีกว่า นี่ครับตีได้ ชิวๆนะครับ fishing fishing skipping ได้ไหมอาหารมา fishing skipping ได้ไหมนี่ นี่นะครับ ค่อนข้างจะอืม ได้นะผมคิดเองหรือเปล่าว่าตัวนี้น้ำหนักดีกว่า นะครับ เนี่ย ตีดีกว่าเดิมนะครับแต่ด้วยเนื้อยางมันเป็น พี วี ซี เหลวบ้านเราเนี่ยมันทำให้การยืดหยุ่นเนี่ยมีโอกาสขาดง่ายเหมือนพวกหนอนยางบ้านเรา แต่มันก็ทำให้อ่าพูดไง เราเก็บรวมกับหนอนยางตัวอื่นได้นะครับมันก็มีข้อดีและข้อเสียครับผม บางคนไปใส่กล่องยาง ที่ไม่ใช่โพลิเมอร์อย่างเงี้ยมันละลายเพราะมันเป็นเนื้อยางคนละชนิดกัน นะครับตีได้ครับรู้สึกว่าน้ำหนักดีด้วยเพียงว่าหลายคนบอกเฮ้ยถ้ามันจมน้ำ ตอนออก action มีปัญหาไหม ผมว่าก็เคาะปกตินะ เนี่ยว่าไหม เนี่ยก็เคาะเลื้อยมาปกตินะ ดังนั้นแล้วผมว่ารุ่นใหม่ที่สำคัญตัวนี้ผลิตที่ไทยนะครับทำให้ มันมีของตลอดนะครับ ก็ถือว่าเป็นเหยื่อที่ ไม่ได้แพ้อีกตัวหนึ่งเลยแต่อธิบายให้รู้ว่าเออมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับผม ดังนั้นก็เลือกใช้เอาครับ ไม่มีแท้ไม่มีปลอม อยู่ที่ว่าจะชอบแบบผลิตนอกหรือว่า Made in Thailand ของเราก็ลองเลือกดูนะครับ Made in Thailand เราจะมีสองสี ผลิตนอกจะเป็นสีล้วนนะครับผม โอเค มาสรุปกันครับ อ่ะ จะมืดแล้วนะครับ เดี๋ยวสรุปให้เลย Z เอ้ยทั้งสองแบบนะครับ ขอเรียกตัวนี้ว่า Z เอ้ยนำเข้านะครับ จะยืดได้ ตัวนี้ Z เอ้ย Made in Thailand นะครับ ก็คือจะเป็นยางเนื้อเดียวกับพวกหนอนยางที่เราใช้กันนะครับ สิ่งที่ต่าง พูดตัวแรกครับ ตัวแรกนี่ลอยน้ำ ถึงใส่ตัวเบ็ดก็ลอยน้ำนะครับ ตัวที่สอง ตัวเปล่าๆลอยน้ำ แต่ถ้าใส่ตัวเบ็ดจมน้ำนะครับ ข้อสอง Z เอ้ยนำเข้าเนี่ยมีรูซ่อนคมเบ็ดให้นะครับ ส่วน Z เอ้ย Thailand ไม่มี ข้อสาม ดูขนาดครับ มีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะครับ ถูกปรับปรุงแล้วสำหรับ Z เอ้ย Thailand ให้เหมาะกับบ้านเรานะครับ ข้อสี่ ก็คือยางไอ้นี่มันเหนียวขาดยาก ส่วนไอ้เนี่ยขาดง่ายนะครับ แต่ก็ตีได้อยู่ดีนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าพูดว่าแท้หรือปลอม จงเรียกมันว่า Z เอ้ยนำเข้า Z เอ้ย Thailand เรียกกันแค่นี้นะครับ สุดท้ายนี้กระจ่างแจ้งแล้วเนาะ ร้านผมก็มีขายทั้งสองแบบนะครับ ไม่ใช่ว่าทักมาเฮ้ยนาเจวันนี้แบบปลอมไม่โอเคครับ อันนี้แบบแท้ไม่โอเคนะครับ เราเป็นร้านค้าที่รับมาขายไม่ใช่ฝ่ายผลิตนะครับ ดังนั้นต้องออกมาเคลียร์ปัญหาตรงนี้นะครับ ต้องมาเล่าให้ฟัง ร้านอื่นยังไงไม่รู้ ร้านผมขายอย่างนี้นะครับ มีทั้งสองแบบคือแบบ two-tone นี่คือ Made in Thailand แบบสีล้วนคือ Made in นำเข้านะครับ ซึ่งตัวนี้จะมีของน้อยกว่าตัวนี้ ตัวนี้จะมีของตลอดนะครับ โอเค คลิปนี้ก็น่าจะมาเข้าใจกันเรื่อง Z เอ้ยนะครับ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ตี Skipping ง่ายทั้งสองตัว ลองหามาใช้กันดูนะครับ วันนี้ไปละ สวัสดีครับ อย่าลืม sub นะ ไป
Tried this, tried that, tried everything. Coming right back.